สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเล่น Pick a card กันใน topic ที่ว่าใครคือว่าที่แฟนใหม่ของคุณค่ะ กติกามีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กอง กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง กองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่ง คุณได้ไพ่ Tower Seven of Cups นะคะ Six of Wands นะคะ แล้วใบสุดท้ายเป็น King of Swords ค่ะ เขาคนนั้นมีโอกาสที่จะเป็นคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คนธาตุลม เมถุนตุลกุมที่อายุมากกว่า หรือจะเป็นคนธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิกก็เป็นไปได้ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยพังมา หรือเคยอกหักไปจากคุณนะคะ ตัวของ Seven of Cups ขึ้นมาดูเป็นคนที่คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสสักเท่าไหร่ค่ะ แต่เขาจะกลับมาใน better version เนาะ จะเป็นคนที่ดีขึ้น จะเป็นคนที่จริงจังซีเรียส แล้วก็ต้องการที่จะเป็นแฟนกับคุณค่ะ มีโอกาสที่จะจริงจังซีเรียสมากนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ Ten of Cups Six of Cups นะคะ Five of Wands และใบสุดท้ายเป็น Judgment ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะ เขาคนนั้นมีโอกาสที่จะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่บ้านใกล้กันนะคะ อยู่บ้านใกล้กับบ้านถิ่นเกิดนะคะ หรือจะเป็นคนที่เคยเป็นแบบคุยกันเป็นแบบพี่น้องดูเหมือนเป็นคนในครอบครัวนะคะ หรือคนในครอบครัวแนะนำกันมาก็ได้ค่ะ Five of Wands ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าคุณกับเขาความคิดเห็นอาจจะไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ เวลาที่จะคบกันเนี่ยคุณยังแบบไม่แน่ใจเลยว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า แต่ Judgment ขึ้นมาค่ะ อยากให้คุณมั่นใจว่าเขามีโอกาสเป็นคู่คุณค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Pentacles The Hierophant The Emperor และใบสุดท้ายเป็น The Moon นะคะ เขาคนนั้นมีโอกาสที่จะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีอ๋อเมษนะคะ เกิดขึ้นได้ค่ะ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ ดูมีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่เราเจอเขาแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นค่ะ มีโอกาสที่เขาจะมาเติมเต็มนะคะ ให้ความรู้เป็นที่พึ่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สร้างความโรแมนติกให้กับชีวิตคุณค่ะ ชีวิตคุณจะมีความหวานมากขึ้น และเรียนรู้อะไรมากขึ้นเมื่อเจอกับเขานะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ